วุ่นวายอะไรกันแต่เช้านะคะ มาดูน้องๆนะคะว่ามารวมตัวกันแล้วก็วุ่นวายกันทำไมนะคะ น้องๆหลายตัวเนี่ยส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวด้วยนะคะ นอกจากมารุมล้อมกันนะคะ ก็คือต้นไผ่เงินของเรานี่เองนะคะ ก็จะให้น้องๆเนี่ยกินเป็นระยะระยะเลยนะคะ เพราะว่าผู้กองได้พูดถึงประโยชน์ของต้นไผ่เงินเนี่ยมีมากมายนะคะ ได้ลงคลิปเรื่องราวของประโยชน์ของต้นไผ่เงินเนี่ยไว้หลายรอบมากแล้วนะคะ พี่น้องหลายท่านเนี่ยก็สอบถามมาว่าซื้อได้ที่ไหนนะคะ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็บอกว่าอยากจะซื้อให้น้องๆกินบ้างนะคะ ก็มีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับต้นไผ่เงินเนี่ยช่วยขจัดก้อนขนในลำไส้นะคะ ใบสักๆของต้นไผ่เงินเนี่ยก็ช่วยรักษาโรคภายในช่องปากนะคะ แล้วก็ช่วยขจัดกลิ่นปากของน้องแมวมีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับต้นไผ่เงินเนี่ยถ้าท่านใดเลี้ยงน้องแมวแล้วยังไม่เคยซื้อหามาปลูกไว้ให้น้องแมวกินเนี่ยก็สามารถ ซื้อมาแล้วก็ปลูกได้ง่ายๆเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงแล้วก็พอตัดยอดให้น้องๆกินเนี่ยต้นก็จะแตกใบอ่อนที่จะตัดยอดให้น้องๆกินได้เรื่อยๆ แล้วน้องๆเนี่ยก็ชอบมากอย่างที่เห็นนะคะ ก็รุมแย่งกันนะคะ แต่ละตัวเนี่ยก็พากันมารุมแย่ง เพราะว่าอยากกินต้นไผ่เงินต้นนี้นะคะ แล้วยอดของเขาเนี่ยก็ น้องๆเนี่ยจะเคี้ยวอย่างมีความสุขอย่างอร่อยอร่อยมากนะคะ แล้วก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของน้องแมวนะคะ นอกจากต้นไผ่เงินจะมีต้นตำแยแมวนะคะ ซึ่งต้นตำแยแมวเนี่ยตอนนี้ที่บ้านผู้กองเมื่อก่อนเนี่ยมีมากมีเยอะนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขยายพันธุ์อยู่นะคะ เพื่อจะได้เอารากมาให้น้องๆเนี่ยได้ฟินกันเหมือนที่เคยนะคะ ตอนนี้ก็กินต้นไผ่เงินกันไปก่อน นี้เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะคะ ผู้กองจะชอบที่จะถ่ายคลิปตอนช่วงเวลานี้นะคะ แสงแดดเนี่ยส่องเข้าหน้าบ้านอ่อนๆ แล้วก็จะทำให้เห็นภาพน้องแมวเนี่ยชัดเจนมากแล้วก็แสงสวยนะคะ น้องๆก็จะมารุมล้อมเพื่อจะกินต้นไผ่เงินนี้กันนะคะ บางตัวเนี่ยก็นิสัยดีจะไม่เข้าไปรุมแย่งกับเพื่อนนะคะ ผู้กองก็จะถือเอาไปแจกให้ตามจุดต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็คือน้องจิ้งจอกนะคะ น้องป้าป้า น้องป้าป้าเป็นลายสลิดน้องฟินแลนด์ยังอยู่นะคะ วันนี้ผู้กองก็ลืมที่จะถ่ายคลิปน้องฟินแลนด์มีบางท่านถามถึงว่าน้องป้าป้ากับน้องฟินแลนด์เป็นพี่น้องกันเป็นลูกของแม่สงกรานต์นะคะ ส่วนตัวนี้น้องโตโร่นะคะ น้องโตโร่เนี่ยหลายท่านก็บอกผู้กองมาว่าให้ดูแลรักษาให้ดีนะคะ อาจจะเป็นแมวตาเพชรอีกแล้วนะคะ ผู้กองก็ขอให้เป็นอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ทำอะไรน้องไม่ได้หรอกนะคะ ก็ได้แต่ได้แค่ดูแลไปตอนนี้นะคะ ก็จนกว่าเขา จะสามารถจริงๆแล้วก็คือสามารถช่วยตัวเองได้แหละนะคะ แต่ว่า ในความคิดของผู้กองเนี่ยน้องแมว 66 ตัวในบ้านณเวลานี้ก็จะดูแลน้องโตโร่ก่อนที่มองไม่เห็นทั้งสองข้าง คุณย่าปิ๊นปิ๊นก่อน เพราะว่าคุณย่าปิ๊นปิ๊นแก่แล้ว 17-18 ปีแล้ว แล้วก็น้องเล็กแก๊งลูกแมวถูกทิ้งขยะอย่างน้องอีสเตอร์ น้องวาเลนไทน์ น้องคริสต์มาสเนี่ยก่อนนะคะ จริงๆแล้วน้อง3ตัวนี้ก็เริ่มโตขึ้นมากแล้วนะคะ พี่น้องก็ได้เห็นกันแล้ว แต่ว่าก็ยังติดขวดนมกันอยู่นะคะ วันนี้ก็น่าจะเป็น ต้นไผ่เงินเนี่ยเป็นมื้อแรกของน้องๆนะคะ ที่เคยได้กินกันน้องคริสต์มาสนะคะ ไปแอบเล่นอยู่ตัวเดียว ก็พามากินต้นไผ่เงินกับพี่ๆกับน้องๆเขานะคะ เห็นภาพน้องๆเนี่ยกินกันอย่างฟินอย่างอร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็น้องเลมอนฟาร์มมาแล้วท่านขวัญใจพี่น้องน้องสกายนะคะ น้องสกายก็ชอบกินมากนะคะ บางท่านบอกว่าให้น้องแมวที่บ้านแล้วไม่กินก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่า ต้นไม้ใดๆก็แล้วแต่ที่บอกว่าน้องแมวชอบเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่า 100% ที่เขาจะชอบแล้วก็อยากกินนะคะ อย่างเช่นต้นตำแยแมวก็เหมือนกันนะคะ ตำแยแมวเนี่ยจะเน้นไปที่รากนะคะ เดี๋ยววันหลังผู้กองเจอเนี่ยผู้กองจะถอนมาให้น้องๆกินโชว์ให้ดูนะคะ อันนั้นน่ะน้องๆจะเกลือกกลิ้งแล้วก็ฟินอยู่กับรากของต้นตำแยแมวนะคะ ต้นตำแยแมวนี่ก็มีประโยชน์กับน้องแมวอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นยาสมุนไพรสำหรับคนได้ด้วยนะคะ ผู้กองก็เดินตามแจกตามจุดต่างๆ น้องโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็น้องฟ้าหลังฝน น้องตัวนี้คือน้องเลนะคะ ที่นอนอยู่ที่พื้นตะกี้ ข้างแมวพันธุ์อย่างน้องร้อยล้านนะคะ ก็กินนะคะ แต่น้องร้อยล้านเนี่ยดูว่าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ อาหารแบบนี้แม่สายรุ้งนะคะ ก็ออกจากที่ซ่อนนะคะ พอได้กลิ่นเนี่ยก็จะออกมา แต่ว่าพอผู้กองเข้าใกล้เขาก็จะหนีอย่างที่เห็นเลยนะคะ คุณย่าปิ๊นปีนเนี่ยก็ชอบมากเช่นกัน คุณย่าปิ๊นปีนเนี่ยก็เป็นแมวแก่ที่สุดในบ้านณเวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับผู้กองมายาวนานมากนะคะ ผู้กองเนี่ยพยายามค้นหารูปคุณย่าปิ๊นปีนตอนเด็กๆเนี่ยพอจะได้เจอแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหลังๆเดี๋ยวผู้กองจะให้ดูว่าตอนคุณย่าปิ๊นปีนเนี่ยเป็นยังไง ซนมากแสบมากคุณย่าปิ๊นปีนตอนเด็กๆแล้วเกเรที่สุดเลยนะคะ เกเรพอๆกับน้องหมูสามชั้นตอนนี้เลยนะคะ เข้ากับใครไม่ได้เลยคุณย่าปิ๊นปีนเนี่ย ตัวนี้ก็แม่สีเทียนนะคะ แล้วก็ผู้กองก็ น้องพอแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาหวาดกลัว มีน้องส้มแมนดารินเนี่ยเกเรเขาอยู่นะคะ เขาก็พยายามจะหลบๆซ่อนๆอยู่ เวลาผู้กองก็พยายามจะตามให้อาหารเขา ก็มาอีกแล้วนะ <laughs> พระเอกของเราพ่อหมูสามชั้นนะคะ พ่อหมูสามชั้นเนี่ยพอเอาเข้าบ้านมาเนี่ยหลังๆเนี่ยผู้กองพาเข้าบ้านทุกวันนะคะ มีเม้นต์หนึ่งบอกว่าได้โปรดพาน้องหมูสามชั้นเข้าบ้านเถอะ คงคิดว่าผู้กองคงจะอยากเลี้ยงเขาไว้ในกรงนอกบ้าน ไม่ใช่ ผู้กองก็อยากให้เขา มาอยู่มาร่วมกับเพื่อนในบ้านนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาดุ แล้วเขาก็ค่อนข้างจะโหดเดินเข้าใส่เลย อย่างที่เห็นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้น้องๆในบ้านที่อยู่ก่อนเนี่ยเกิดอันตรายหรือว่าเกิดบาดแผลขึ้นได้ ก็จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงค่ะ เมื่อวานเนี่ยเป็นเม้นของผู้ชายด้วยนะคะ ก็คงเป็นห่วงน้องหมูสามชั้นกลัวว่าผู้กองจะไม่เอามาเข้ามาไว้ในบ้านนะคะ ก็รับมาทุกตัวเนี่ยอยากให้อยู่สุขสบายในบ้านเหมือนกันหมด มีอะไรกินกินเหมือนกัน ได้กินได้เล่นอะไรเนี่ย นอนยังไงก็อยากให้ได้เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าบ้านผู้กองไม่ได้คิดว่าบ้านผู้กองจะเป็น บ้านที่ดีที่สุดนะคะ แต่ผู้กองก็พยายามให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในภาวะขาดแคลนหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ ขอบคุณมากหลายๆท่านเนี่ยที่บอกว่าให้ผู้กองลงเลขบัญชีหรือว่าใดๆอะไรเงี้ยผู้กองเกรงใจนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ พยายามจะหลอกล่อนะคะ ให้เขามองบนนะคะ เวลาที่เขามองบนเนี่ยเราจะได้เห็นดวงตาโตๆสีฟ้าน้ำทะเลของเขาเนี่ยชัดๆนะคะ ตอนที่เดินอยู่เนี่ยเป็นแมวจรเนี่ยผู้กองไม่เคยสังเกตเห็นตาเขาเลยว่าสวยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเดินแล้วก็แอบๆกลัวๆแล้วก็อยู่ในระยะที่สายตาเขาจะหวาดกลัวนะคะ ก็จะตาหลีๆไม่ค่อยตาโตแบบนี้ให้เห็นเลยนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ใจเย็นๆสำหรับท่านที่อยากให้ผู้กอง พาน้องหมูสามชั้นเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยก็พาเข้ามาแล้วแหละนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดกับน้องตัวอื่นด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นห่วงน้องๆทุกตัว รักทุกตัวเท่ากันหมดแล้วนะคะ ไม่ได้มีเลือกที่รักมักที่ชัง เวลามีอะไรกินเนี่ยได้กินเหมือนกันหมดนะคะ ทุกสิ่งอย่างแล้วก็พยายามที่จะดูแลให้ทั่วถึงอยู่แล้วถึงแม้ว่าผู้กองดูแลแค่ตัวผู้กองเองกับน้องโลมาก็เถอะนะคะ ตัวนี้ก็น้องสกายนะคะอาจจะเป็นแมวที่มียอดวิวสูงๆเป็น 6-7 ล้านวิวเหมือนน้องสกาย หรือว่าแมวที่ไม่มียอดวิวเลยอย่างน้องสบายอย่างเงี้ยนะคะ ก็รักอย่างน้องสบายเนี่ยเป็นแมวที่ขี้เหร่นะคะ ก็มีหลายท่านแสดงตัวว่าขอเป็น FC น้องสบาย วันนี้ยังไม่เห็นน้องสบายนะคะ ก็จะเป็นแมวสีดำขนน้อยๆนะคะ เพราะว่าเคยเป็นโรคเชื้อรามาก่อน ส่วนตัวนี้น้องเดอะมูนนะคะ น้องเดอะมูนเนี่ยหลายท่านก็ถามถึงน้องเดอะซันเนี่ยตอนน้องเดอะซันตอนที่ดักจับมาอยู่ในบ้านได้สักอาทิตย์หนึ่งน้องเดอะซันเนี่ยหลุดไปแล้วหายไปเลย แล้วผู้กองเนี่ยทุกวันนี้ผู้กองก็พยายามมองหาอยู่นะคะ แล้วก็ ถ้าเห็นปกติในบ้านในซอยบ้านผู้กองเนี่ยไม่ค่อยเจอแมวจรเท่าไหร่นะคะ มีน้อยมาก อย่างน้องหมูสามชั้นหลงมาเนี่ยผู้กองก็จับเข้าบ้านน้องมะลิหลงมาผู้กองก็จับเข้าบ้านหมด น้องนำเงินนะคะ แมวพันธุ์วิเชียรมาศถูกทิ้งนะคะ เขาก็ชอบอยู่ตัวเดียวแบบนี้ นี้นะคะ ในขณะที่ผู้กองได้ปล่อยคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันอยู่ในวันนี้นะคะ น้องโลมากับผู้กองก็ได้ช่วยกันขนอาหารเนี่ยขึ้นรถนะคะ นี่ก็เป็นอาหารที่พี่น้องส่งกันมา แล้วก็2กระสอบเนี้ย มาถึงบ้านเมื่อเช้านี้เองนะคะ แล้วก็มาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่เห็นกองอยู่เนี่ยเรียงขนขึ้นรถหมดแล้วนะคะ เพื่อ วันนี้ผู้กองขณะนี้กำลังอยู่ในบ่อทรายเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าจะต้องเจอกับฝนแน่นอนนะคะ แต่ว่ารอไม่ได้นะคะ เพราะว่าในบ่อ 2-3 บ่อเนี่ยโทรมาบอกว่าอาหารหมดสักวัน 2 วัน 3 วันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องไปส่งให้ได้ คุยกับโต้งว่าไม่ว่าฝนจะตกยังไง เราก็ต้องไปให้ได้วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผู้กองจะเปียกฝนหรือเปล่านะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือน้องคริสต์มาส เรามองอยู่ข้างนอกนั่นคือน้องจินนี่นะคะ ซึ่งน้องหมาเนี่ยตอนแรกๆที่น้องลูกแมว3ตัวเนี่ยถูกเอามาทิ้งในโรงรถเนี่ยนะคะ จ้องกันตาเป็นมันเลยถ้าหลุดมาตอนนั้นโดนฟัดเละแน่ตอนนี้น้องๆก็เริ่มโตขึ้นน้องหมาก็ดีขึ้นนะคะก็เริ่มเป็นมิตรกันมากขึ้นเขาก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันแล้วก็รู้แล้วว่านี่คือน้องแมวที่จะมาเป็นเพื่อนใหม่อยู่ในบ้านนะคะก็จะไม่ทำร้ายกันกำลังใจนะคะทุกเม้นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านหรือว่าน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในเม้นต์นะคะและหากท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม
คุณทุก
Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ